สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมมา ดูรถซ้อมงานดูไบนะครับ ก็เลยมาเจอนี่ครับ กลุ่มรถกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มรถ BACON กลุ่มของพี่เก่งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกลุ่มเขาว่ามีรถสวยๆบ้างไหมมีอะไรยังไงแล้วความเป็นมาของกลุ่มเป็นยังไงเนาะถือว่าเป็นโอกาสดีแต่มันไม่ดีตรงที่มันมืดนี่แหละทุกคน <laughs> เห็นไหมมันขึ้นน้อยขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ก็ดูไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันมืดอะเนาะโอเค ตอนนี้ที่ผมจะที่ผมถ่ายนี่ก็เวลาประมาณ โอ้สี่ทุ่มสี่สิบนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะไปพี่เก่ง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แหม การที่เราจะเจอกันนี่มันยากจริงเลยนะ
ครับผม
นัดกันเพราะว่าเวลาไม่ค่อยตรงกัน แล้ววันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ผมมาดูรถดูรุ่นพี่ซ้อมรถก็เลยมาเจอพี่เก่งพอดี แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้พี่วันนี้
มาดูรถเหมือนกัน แล้วก็ ถ่ายรูปให้น้องๆเนี่ยใครที่มาก็คือมาถ่ายรูปกันเรียกมาถ่ายรูปกันื
อ ม
นัดมา
ไหนๆก็แล้วขอถ่ายคลิปด้วยเลยพี่
ได้ได้ครับผมได้
วันนี้มากี่คันเยอะไหมพี่
เจ็ดคันครับผม
เจ็ดคัน
ครับปกติมีอยู่สี่สิบคัน
จัดไป สี่สิบคัน
ครับผม
งั้นผมขอยื่นไมค์ให้พี่เลย <laughs> พี่เก่งนี่อยู่ BACON นี่คือเป็นแอดมินปะ
แอดมินแอดมินกลุ่ม
เป็นแอดมินเนาะ
ครับผมคอย
แล้วแล้วกลุ่มนี้มันมีประธานป่ะพี่
ไม่ได้มีไม่มีไม่ได้มีการ มีว่าใครเป็นประธานอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีใช่ไหม
มีแต่คนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ย
เอา
<laughs> ก็คือมีอะไรก็ปรึกษากัน
เอาอย่างนั้นจะดีกว่า
ช่วยกันเออครับผม
ช่วยกันดีกว่าถ้าเป็นประธานมันก็จะยากนะถ้ามีโอเค
ใช่ครับ ก็คือใช้ใช้เรียกคำว่าแอดมินดีกว่า
อ่ะ
ครับผมเพราะว่าใครเข้าใหม่ผมก็จะแนะนำว่าคนนี้เป็นแอดมินในกลุ่มมีอะไรก็ปรึกษาได้ครับผม
นี่ เราก็มาคุยกับแอดมินเก่งเออนะครับ
ครับผมวันนี้แอดมินมาสองคนมีมาอีกคนหนึ่ง
จริงเหรอพี่ มีคนหนึ่ง
ครับผมรถคันที่สอง
อันนี้พี่ รบกวนพี่ถ่ายรูปไหมถ่ายเสร็จยัง
คุยไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายครับผม
โอเคเดี๋ยวเอางี้มาพี่เรื่องอ่ะเดี๋ยวผมฝากพี่ถือเลย
ครับ
โอเคผมจะถามว่าไอ้ BACON อ่ะมันที่มาเป็นไงพี่
ตอนแรกกำเนิดมาจากชอบวิ่งกิน หมูกระทะ
อ่า
อ่า
BACON ที่มันหั่นใช่
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ชาบูตีน้อยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าชอบกิน BACON กัน
เอาแล้วแล้วสร้างมานานยังพี่ไอ้ไอ้กลุ่มเนี้ย
ยังไม่ถึงปีแต่ใกล้แล้วครับครับผมยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีใช่ไหม อืม BACON โอ้โหชื่อแม่งง่ายว่ะคือพูดว่า BACON นี่มันเป็นโอ้โหของกินอ่ะ
ถ่ายรูปแวะกินนู่นกินนี่แล้วก็อะไรเงี้ยเห็นมารูปผมจะมีตามสถานที่ต่างๆในกลุ่ม
อ่า คือแบบ อ่าใช่ใช่
อัปเดตตาม ภูทับเบิก
อ่า
แล้วก็ถ่ายกลางคืนก็ชอบไปท้องสนามหลวงอะไรประมาณนี้
เอาเอาตรงว่ารูปที่อยู่ในของรถซิ่งอ่ะ ผมไม่ได้อวยนะพี่เก่งแกถ่ายรูปโคตรเยอะเลยพี่ไม่เหนื่อยอ่ะผมถามจริง
ชอบชอบมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับผม
ใช่ไหม จริงๆนะคือแบบแกถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็เหมือนผมเห็นแกเป็นคนแรกนะที่ถ่ายรูปแล้วก็มีคำคมอยู่ข้างล่าง
อ่าใช่ใช่
ผมผมเห็นพี่เก่งคนแรกแต่ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำคนแรกแต่ผมมาเห็นพี่เก่งเป็นคนแรกเลยผมว่าเฮ้ยคิดได้ไงว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มีแคปชั่นแบบ
ครับผม ครับ
เออเขียนแบบคำคมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่ละที่ร้านกินเลสซิ่งอะครับผมเป็นอะไรแต่งรถ
อ๋อร้านตาตีนี่เหรอ เอ้ยที่ไหนนะกิจอ๋อ
กิจกิจกิจอยู่เมืองเอก
อ๋อ
ครับผมเพราะรถคันนี้ก็มาจากร้านกิจทั้งนั้นเลย modify มาจากร้านกิจทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อพี่ทำงานอยู่ที่ถ่ายรูปหรือว่าไงพี่
ถ่ายรูปเป็นเป็นช่างภาพ
ช่างภาพ
แอดมินเพจคือใครจะมาเปลี่ยนอะไรเราก็อ่าใช่ครับเราก็ถ่ายรูปรถคันนั้นมาอัพอะไรอะไรเราก็โพสต์ลงเพจ
โปรโมทฝ่ายฝ่ายโปรโมทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ อ๋อ อืม
แล้วก็ตกเย็นก็นัดน้องๆขี่รถเล่น
อ้าวพี่อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ผมพักอยู่รังสิตแหละ
อ้าวอยู่รังสิตเหรอ
ครับ
<laughs> ผมนึกว่าพี่แกอยู่ไกลนะ
พอร้านพอร้านอยู่แกร้านอยู่รังสิตผมก็เลยต้อง
อ๋อ
ย้ายมาอยู่รังสิต
นี่ระหว่างสัมภาษณ์ไปมันก็จะมีอย่างเงี้ยอารมณ์อารมณ์สนาม
ใช่ครับ
สุดนะเดี๋ยวเรามาดูรถพี่เก่งดีกว่าเมื่อเมื่อวานนี้ผมเห็นพี่ฉีด
เพิ่งจะกิจเพิ่งจะเป็นผู้สนับสนุนให้
เรื่องของเฮ้ยแต่มันสูงมากเลยนะ
ฉีดทางน็อต ฉีดทางน็อตครับผม
ตึกสามชั้นได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอุ้ยไม่โคตรสูงเลย
<laughs> ก็คือยังไม่เสร็จก็ฝาก็เป็นชื่อของกลุ่มฝาเนี่ย
ฝานี้ใช่ไหมอ๋อ
ผมเอามาจากหลังเสื้อ BACON
อ๋ออันนี้ก็คือจากร้านพิกิจใช่ไหม
เสื้อรุ่นแรก ใช่ใช่
โอ้สุดยอดโห BACON เนี่ยต้องรูปหมูนะทุกคน
อ่า
ถ้าเห็นรูปหมูนี่ BACON แน่นอน
เพิ่งจะเป็นคันแรกที่ทำทำขึ้นคันแรกฝาเป็นฝา
อืมเรื่องของฝาใช่ไหมพี่แต่ก็อาจจะมีตามมาเนาะ
ใช่ครับผม ครับ
ประมาณนั้นเอาแล้วไอ้ที่ฉีดนี่คือมันเป็นก๊าซอะไรยังไงพี่ผมงงมากเลยทำไมมันขึ้น
เขาเรียกกันน็อตอะฉีดน็อตเข้าเครื่องอะสมัยนั้นคือเข้าเครื่องแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยใช้กันแล้วก็คือหันมาฉีดโชว์
เหรอ อ่า ก็เป็นเป็นเป็นฉีดโชว์
ครับผม
โอ้แล้วทำไมมันสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างนั้นนะพี่
เพราะเอิญมันอากาศเย็นแหละมั้งมันก็สูงเหมือนกันทุกคันแหละแต่เผอิญ
เอาจริงเหรอ
อ่าอากาศมันเย็นถ้ากลางวันมันจะร้อนมันไม่ค่อยออก
อ่ะมาดูรถพี่เก่งดีกว่า
เพิ่งจะทำเสร็จยังไม่เสร็จนะคือยังไม่เสร็จดีนะ
ยังไม่เสร็จดีแล้ววันนี้มันฉีดได้ไหมพี่
ได้ฉีดได้แต่ว่าค้ำหลังยังไม่ยังไม่เสร็จแล้วก็เพจของของถังน็อตเป็นรูปหมูก็ยังไม่เสร็จ
รูปหมูด้วยนะ
อ่า
โอ้สุดยอดจริงๆเอางี้ก็เดี๋ยวประมาณสักช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมให้พี่ฉีดโชว์สักหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวถ้าใครอยากดูนะท้ายๆคลิปเดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่ก็เป็นประตูสี่บานมีแก้มเป็นลาย เอฟ วัน เนาะพี่เนาะ
ใช่ เอฟ วัน ทั้งคันนะครับผม
รถตอนแรกของพี่เก่งนี่น่าจะเป็นสีขาวป่ะพี่
สีขาวครับ
เป็นตัวธรรมดาด้วย
ใช่ครับตัวโลตัวโล
ใช่ไหมพี่ตัวโลแล้วก็แปลง
มาเป็นตัวท็อปแล้วก็มาใส่กันชนไฮเลนเดอร์
เป็นตัวท็อปเลย คือกระโดดมาเลยกระโดดมาเลยมาเป็นตัวท็อปไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาเป็นตัวสูง
แล้วก็เป็นตัวสูง
กันชนตัวสูงแต่ไม่ได้แปลงโป่ง
อ๋อเป็นกันชนตัวสูงตัวอันนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม ยังยังเปลี่ยนมาก่อนแล้ว
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเปลี่ยนไปก่อนแล้ว
แล้วอันนี้คือมาเป็น
อันนี้อีกรอบนึง
อ่ายังยังชื่นชอบอยู่ในของ Stealth ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสองพันยี่สิบ
ผมว่ามันก็หล่อนะ
ครับผมมันเป็นอมตะของมันอยู่
ใช่พี่สองพันยี่สิบมันก็ถ้าพูดถึงเดี๋ยวนี้มันก็เยอะแล้วอะ <laughs> เยอะแล้วทุกคนอันนี้สีอะไรพี่
ชมพูมุกม่วงครับผม
มุก ม่วงนี่เดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้นี่นี่นี่
กลางคืนยิ่งโดนแสงยิ่งฉ่ำ
สวยสวยสีนี้สวย เฮ้ยแล้วท่อท่ออินเตอร์ด้วย
ก็ paint ให้เข้ากับฝา
ท่ออินเตอร์ก็ paint เหรอพี่
paint ให้เข้ากับฝาที่ร้าน
ให้เข้ากันเนาะอืมแล้วเรื่องของเครื่องยนต์พี่คงไม่น่าจะทำอะไรใช่ไหม
เดิมหมดเลยผมอยากเอาไปขับรถซิ่งไปเช็คอินตามภูตามภูเขาอะตามภูทับเบิกตามเหนือตามใต้อะไรพวกนี้
นี่ไง มันหายากนะคนที่แบบว่า
ขี่รถซิ่งไปเช็คอินได้แต่ถ้าเกิดเราแต่งเครื่องเราจะไปเช็คอินไม่ได้ไง
เราเราเราชอบรถซิ่งเราแต่งได้ในรูปแบบเป็นเขาเรียกว่า body นอกเนาะ
อ่า
แต่เครื่องอ่ะเราไม่ทำถ้าเกิดเราทำเนี่ยมันก็โหเดี๋ยวไอ้นู่นพัง
กลัว ไปได้แต่เรากลัวกลัวไปกลัวไปกินข้าวลิงไง
เดี๋ยวไอ้นี่พังไปภูทับเบิกเงี้ยก็ต้องโอ้โหคิดอีกแล้วเงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะ
อ่าใช่ ครับ
อย่างนี้ก็คือไปได้สบายเลย
ครับ
คาร์ดก็ยังเดิมอยู่พี่
เดิมแค่ remap เพียวๆเฉย
อืมก็ประหยัดน้ำมันไปนิดนึง
คือคุณไปเช็คอินที่ไหนผมก็ตามไปได้ที่นั่น
ไปได้หมดอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเก่ง
เราอยากอย่างนี้เราอยากจะเอารถคันนี้ไปเช็คอินที่ต่างจังหวัด
ไม่ต้องกลัวพัง <laughs> สุดยอดสุดยอดภายในก็ยังเดิมเนาะพี่เก่งเนาะ
ใช่ครับผมเราเราทำนี้มากกว่า เดิมเดิมเราชอบนอนในรถนั้นมืดไหนนอนนั่นถ้าเกิดเราใส่พื้นที่แล้วมันนอนไม่ได้
อ้าวเหรอ อ่าใช่
ตอนนั้นผมอยู่สมุทรปราการผมมาไลฟ์สดที่สนามเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กลับตีสองเช้าผมต้องไปทำงานบางทีเช้าตีสองผมยังนอนอยู่ข้างทางบนมอเตอร์เวย์อยู่เลย
อ่า อ้าวแล้วงี้พี่เก่งมีงานทำประจำอะไรไงพี่
มันง่วงไง ตอนนี้ออกจากงานบริษัทที่สมุทรปราการแล้วก็มาอยู่แล้วก็มาอยู่ที่ร้านกิจเลสซิ่ง
ออกแล้วใช่ไหม อ๋อมาประจำอยู่ที่นี่เลย
เป็นอ่ามาเป็นพนักงานช่างภาพร้านกิจเลสซิ่ง
อืมแต่ว่าพี่เก่งนี่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของเพจด้วยนะทุกคน
อ่าใช่ครับผม
หลายเพจมากเลยนะ
หลายเพจอยู่ครับ
กี่เพจพี่
ตอนนี้ก็สี่ห้าเพจ
โอ้พี่ดูแลไงมา <laughs> เชื่อโคตรเยอะเลยนะ
ครับผม
โอ้สุดยอดแล้วแต่ละเพจของแกคือ คนดูเยอะมากเลยมัน
ตอนนี้ก็มาแรงก็ชีวิตชีวิตรักสองรถลงแต่ประมาณแบบสองพันยี่สิบอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนกูขับดีแม็ก
อ่า
โอ้โหเพจนั้นเนี่ยโอ้โหผมนี่ตามเลยอะ
ไม่ได้ไลฟ์ละตอนนั้นไลฟ์อยู่แล้วไม่ได้ไลฟ์ละ
เออ เออแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไลฟ์อยู่อะพี่
ไม่ค่อยได้ไลฟ์ละเพจนั้นอ่า
ไม่ค่อยได้ไลฟ์
ว่าในไอไอ มา
ได้ทันรถนะ
อ่าเรียกไอกลิ่นฟัน
อ่าเห็นนะ ถ้าไปรีวิวตรงอื่นอะไม่ได้อย่างนี้หรอกแต่เสียดายมืดนิดนึงก็ทนดูไปก่อนแล้วกันนะคันนี้ต่อไปเลยพี่พี่ช่วยแนะนำหน่อยอันนี้คือเพื่อนๆพวกพวกพี่
ครับ อ่าเดี๋ยว แอดมินอีกคนหนึ่งครับผมทีมช่วยผมดูแล
ได้ครับ
กลุ่มเดี๋ยวเจ้าของรถมาหน่อยครับผม
อันไหนชื่อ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 อะไรพี่
พี พีครับผม
ชื่อพีอ๋อ
นี่คือแอดมินที่ช่วยดูกลุ่มอีกครับผม
มาครับเดี๋ยวเรามาคุยกับ แอดมินพีทำอะไรบ้างพี่คันนี้
มีคาร์บอนประตูสี่บานฝาหน้าครับ
ก็ประมาณนี้มีเบาะนิดหน่อยแล้วเครื่องอะไรพวกนี้พี่ทำไหมคันนี้พี่
มีโบลูกเดียวครับ
โบลูกเดียว
ครับ
อันนี้มันหนึ่งจุดเก้าแล้วพี่
หนึ่งจุดเก้าครับ
เฮ้ยไออันนี้แม่งเท่ว่ะเฮ้ยแต่แต่แต่กล้องมาถ่ายนี่หน่อยเริ่มเห็นพักหลังๆผมเริ่มเห็นแบบนี้เยอะนะ
ครับ
ผมเริ่มเห็นแบบนี้เยอะอันนี้ทำแพงไหมเลยพี่
สามพันครับ
เหรอ
สามพันกว่าบาท
สมัยก่อนนี่จะไปอยู่ในไม่ใช่สมัยก่อนนี่ส่วนมากผมจะเห็นอยู่ในรถเก๋ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะเป็นสไตล์แบบแก๊ปหลังยาวๆเพื่อให้แบบมัน รับลมลู่ลมได้ดีขึ้น
ครับ
พอมาใส่กับรถกระบะนี่มันก็สวยจริงๆนะ นี่คำครับ aileron bar aileron bar ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น
วี สี่ ครับ
วี สี่
ครับ
เพราะตอนนี้น่าจะเป็น วี หก แล้วมั้งใช่ไหมพี่ถึงหกยัง
ใช่ใช่ครับ
น่าจะหกแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นแบบดำดำทอง
ดำทอง
อ่าใช่ไหมดำทองนี่อันนี้ก็รุ่นผมก็ใส่คันเหลืองอันนี้แหละก่อนที่จะปล่อยไป พี่ช่วยแนะนำสมาชิกแล้วก็รถเพื่อนๆหน่อยพี่ ไหนๆก็มาถ่ายแล้วถ่ายแม่งทุกคันไปเลยสวัสดีครับ อ่า โอเคก็เป็นเจ้าของคันนี้ใช่ไหมอันนี้เชฟ
ครับเชฟเอ็ม
เฮ้ย
วาย สิบเจ็ดครับตัวเนี้ย
ทำไมพี่หลงเป็นแกะดำอยู่คันเดียวอ่ะ
แต่สายพันธุ์เดียวกันล็อก
ฮะ แล้วทำไมถึงชอบเชฟพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวพี่เป็นเจ้าของรถจริงไหมเนี่ย <laughs> ล้อล้อนี้เป็นล้อของอะไรครับ
ของ เอ็น ห้า ครับ
เอ็น ห้าเอ็น
ครับ
ห้า นี่มันเป็นของ ของน้ากมลป่ะไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ครับเป็นของ
จากแถวชลบุรีป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตะเม้งป่ะใช่ไหมหรือว่าไม่เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ็น ห้า มันอะไรอะไรฟาดฟาดอะ ที่เจ้าของแบรนด์เขาตัวผอมๆอะใช่คนนั้นไหม
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ใช่ไหม แต่แต่อยู่แถวชลบุรีถ้าถ้าเป็นแบรนด์แบรนด์นี้
ใช่ครับ
ประมาณนี้ แล้วก็ฝากระโปรงเป็นลาย เอฟ วัน นะครับเครื่องยนต์ทำอะไรบ้างพี่
เครื่องเดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรครับ
เน้นเดิมเน้นไปไหนไปกัน
ครับ ไปเน้น
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเลยไปได้หมด
ครับผม ส่วนมากไปต่างจังหวัดนะครับ
เดี๋ยวขอขอดูข้างในหน่อยนะพี่
ครับ
มีเบิงมีเบาะซิ่งเนี่ยนะเบาะนี่แพงป่ะพี่
ไม่แพงอะครับ
เป็นเป็นเบาะงานไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่ ประมาณนี้
อยู่หมื่นนิดๆนะครับ
ประมาณนั้นหมื่นนิดๆนะครับนี่ก็ซิ่งแล้ว
ครับ เน้นใช้งานครับ
เน้นใช้งานนะครับมีดิฟเฟิงดิฟฟี่ แจม แล้วช่วงล่างอะไรก็เป็นเดิมใช่ไหมจะแค่เราโหลดเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับก็
อืม
โหลดแล้วก็เปลี่ยนโช้คเฉยๆครับ
อืมอันนี้โช้คใช้เป็นของอะไรครับ
ของ ที ที โช้คอัพครับ
ชุดหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่
สองพันกว่าบาทมั้งครับ
ชุดหนึ่งนะ
ครับผม
หรือว่าคู่หลัง
เอเฉพาะคู่หลังครับ
อ๋อเฉพาะคู่หลังโอเคโอเคครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวคันต่อไปพี่คนไหนพี่
ครับผม ครับ คุกกี้คุกกี้
พี่โหโหโคตร
สุดหล่อประจำทีมครับเนี่ย
โคตรจ้าบเลยคันนี้ แค่โคตรเฟี้ยวเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงได้อรรถรสดีไหม
บรรยากาศมันได้พี่
<laughs> ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อกี้ BACON ครับพี่
แนะนำรถแล้วก็ช่วยบอกนิดนึงครับรถทำอะไรไปบ้างครับ อันนี้
รถตัวนี้เป็นอีซูซุสองพันสิบสองครับ
สิบสองหน้าเดิมไหมไม่ใช่
แปลงหน้า ครับผมแป้งแป้ง
เปิดฝาหน่อยเด้อ
อันนี้ล่างครับผม ชายล่างเป็นสองพันยี่สิบ
นี่ลงโอเอฟห้ามาก็เปิดฝาหน่อย
เฮ้ยแม่
ลูกเล่นนิดหน่อยพี่
เทอร์โบใหญ่ซะด้วย คันนี้เนี่ยน่าจะมีหัวฉีดแล้วใช่ไหม
มีครับ เป็นของ
คลัตช์ปั๊ม
ขาดปั๊ม ปั๊มยังไม่ใส่พี่ พวกระบบน้ำมันอะไรยังไม่เดินเลยยังไม่ทำแต่มีโปรเจกต์จะทำอยู่ครับ
มันก็จะรอรอบนิดๆใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วอันนี้บูทเท่าไหร่ครับ
บูทหกสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมนอกเรื่องนี้พี่ไหมพี่ทำสีผมโคตรจ้าบเลย
<laughs>
โอเคเราดูเรื่องฝาก็เป็น paint จากร้านพี่กิตใช่ไหมพี่
พี่กิตครับผม พี่กิตหมดเลยครับละรถคันนี้
เอาแล้วอย่างฝานี้เท่าไหร่พี่แพงปะ
ฝากให้ผมไปทำมาสามพันพี่
สับไหมหรือว่าเราจอด
สับครับผม
อ๋อสับมาสามพันเนาะ
สับ แต่ว่าจอดมีรับทำด้วยพี่ ตรงร้านแกเขาฝืนรับทำหมดครับผม
อ๋อ ก็ส่วนมาก พี่เก่งส่วนมากใน BACON ก็จะเป็นจากร้านพี่กิตเลยใช่ไหมพี่อ๋อ นี่ครับแผ่นเพจแต่กล้องมาแผ่นเพจนี่
ก็คือน้าเก่งทำงานอยู่นั่นก็เลยแบบไปก็
ก็ที่นั่นเลย
ครับผมที่นั่นจบเลยครับ
อืม
มีทุกอย่างครับผมจบ
มีทุกอย่าง
ครับผม
หญิงมีป่ะหญิงหญิง
ยิง
ไอ้พวกนี้เป็นผมมันเป็นติ๊กเกอร์เนาะพี่ใช่ไหม
ติ๊กเกอร์พี่ติ๊กเกอร์หกดีครับยังไม่ทำครับ
เฮ้ยแต่มันก็เหมือนอยู่นะ
ครับผมถ้าแต่ก่อนมันเหมือนวันนี้เราขัดบ่อยเงี้ยไปจ้างเขา
ดูไกลๆนี่เหมือน ขัดยังไงอ่ะขัด
ขัดสีไงพี่
อ้าวมันขัดติ๊กเกอร์ได้เหรอ
ขัดสีมันก็เลยแบบสีมันเลยจางลงพี่ที่แรกมันจะเงาเหมือนพวก
เอาเวลาเขาขัดสีมันก็ขัดไอ้ติ๊กเกอร์นี้เลยเหรอ
นั่นแหละ ใช่ขัดหน้ามันอะขัดพวกเคลือบมันนะครับพี่
เฮ้ยอ๋อแต่แต่เมื่อก่อนคือจะเหมือนกว่านี้
ก็มีต้องดูด้านนี้พี่จะได้
นี่เดี๋ยวมาดูนั่นนี่
ดูเยอะกว่า ภายใน ทำเครื่องเสียงด้วย
ภายในก็โอ้โห คันนี้แม่งชุดใหญ่ว่ะเอาทุกอย่างเลยจริงๆเครื่องเสียงก็มี
บอกว่าเพิ่งทำมาเพิ่งใส่ ครับผม
เบาะเคอร์กี้ใช่ไหมพี่
ครับผมใช่พี่
อือหือ นี่พี่พักอยู่แถวไหนเนี่ย
ผมอยู่รัชดา
อ้าวแล้วทำไมพี่มาไกลจังล่ะ
ผมไปทำ
ทำงานแถวนี้ป่ะหรือว่าไง
ครับผมทำงานอยู่แต่ว่าบ้านเกิดผมอยู่นครพนมพี่
อ๋อ
คือมารับเหมาอยู่รถไฟฟ้า สายสีส้ม
เกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่ ฮัลโหลเออผมสัมภาษณ์อยู่อ่ะอย่าเพิ่งปล่อยรถได้เปล่าต่อเลยพี่อะไรต่อนั้นลืมละ
ถึงเบาะพี่
ไม่พี่ทำงานรับเหมาอะไรนะ
อ๋อ รับเหมาทุกอย่างพี่
เกี่ยวกับเรื่อง
เกี่ยวกับพวก ก็ก่อสร้างก็
สร้างบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
มันมันเป็น รถไฟฟ้าพี่พวกโครงสร้างพวกอะไรก็คือแบบอย่างนั้นหมดเลยครับผม
อ๋อ อ๋อโหงานใหญ่นี่งานสูงด้วย
ครับผมงานใหญ่งานสูงครับ
นั่นแหละผมว่าจะถามหาอยู่ทำไม่ไม่เคยเสร็จเร็วสักที <laughs> โอ้โหเฮ้ยแต่กล้องมาดูนี่คำหลังคำหลัง
นี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอลังการชิบหาย
สุดพีค ครับผม
อันนี้ เราคิดเองไหมหรือว่าพี่กิจแกทำมาให้
อันนี้เป็นโมเดลแรกเลยพี่
เหรอ
เป็นตัวชุดใหม่ที่แกทำออกมาเลยทำชุดใหม่
นานยัง
ตัวนี้ผมใส่ประมาณเดือนเดือนกว่าแล้วครับ
อ้าวเหรอก็แสดงว่าถือว่าใหม่
แต่แต่แต่ว่าตัวใหม่จะเป็นของของน้าเก่งน้าเก่งไม่ได้ใส่มาวันนี้
อ๋อใหม่ใหม่ใหม่กว่าอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ผมชอบคีนคีนเงี้ยมันมองแล้วมันแบบมีเสน่ห์ใช่พี่
เฮ้ยอันนี้มันสวยนะ โอ้
จะให้เขา burn ให้ดูหรือว่า burn ท้ายคลิปดีอันนี้ชอบ burn เนี่ย
เอาคันนี้ชอบ burn เหรอ
<laughs>
ในสนามคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อะ burn ได้ในสนาม
<laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิปนี่เอางี้ดีกว่า
ครับ
burn คันนั้นฉีดน็อตเลยได้ป่ะ
ได้จัดให้
โอ้โหสุดยอดโอเคพี่ขอบคุณมากครับเจอกันท้ายคลิปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อเต๋าครับ
ชื่อเต๋า
ครับผม
เจ้าของรถคันนี้
ครับผม
แนะนำรถนิดนึงครับว่ารถตัวเองทำอะไรบ้าง present รถนิดนึง
<laughs> ก็มีคาร์บอนแหละพี่
คาร์บอน
ฝาหน้าฝาหลังประตูสีบาน
นี่ถ้าเป็นย้อนย้อนไปสักประมาณ สามสี่ปีที่แล้วนี่โคตรหล่อเลยนะแบบนี้นะแพนด้าแพนด้านะเมื่อก่อนนะแพนด้าอันนี้เป็นปีสิบแปด
ครับผม ครับผมหน้าเดิมสเทล
ใช่ไหมครับ เป็นไงแม่นด้วยโอ้สิบแปดสิบแปดหน้าเดิมนะครับหน้าเดิม
เดิมเลยครับเดิมโรงงานเลย
เครื่องทำอะไรไหมพี่
เครื่องมี remap เฉยๆพี่โบเดิม
คาร์ดเดิม
ครับผมยังคาร์ดยังเดิม
ยังอยู่
ครับผมยังอยู่
ใกล้แล้วแหละเล่นบ่อยๆก็ไปแล้ว <laughs> ล้อก็เป็นหกรูนะพี่เนาะไม่ได้แปลงอะไรเนาะ
ครับผม ครับ
เอางี้ดีกว่าคันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว
น่าจะมี สักสองแสนได้พี่
เฮ้ย
เฮ้ย มันแต่งไปเรื่อยพี่เมื่อวานก็ไปใส่แก้มมาแฟนไม่ชอบก็ถอดทิ้งอีก
เหรอ
ครับ
มีอะไร
ก็ได้ไปใส่
มีมีอะไรเลยในบ้าน
<laughs> ก็ไปใส่เดิมมาอีกพี่นี่
เหรอ
ครับ
แล้วได้ข่าวทำทำอะไรอีกนะพี่ อะไรนะพี่จะเปลี่ยนสีรถเหรอ
ยังยังพี่
พี่มาใครเนี่ย
มากับแฟนพี่
ฮะ
มากับแฟนครับ
สีเขียว
<laughs>
เอาแล้วกูไม่เกี่ยวกูแล้วเนี่ย โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่
หมีครับ
อะไรนะ
หมี
หมี
ครับผม
โอ้โหชื่อน่ารักมากเลย present รถตัวเองนิดนึงพี่ ทำอะไรไปบ้างครับคันนี้
อ๋อ เดิมเลยครับจัดทรงย้ายแหนบแล้วก็ใส่คาร์บอนชุดหัวครับผม
อืมคาร์บอนชุดหัวนี่ประมาณกี่บาทนะพี่
ประมาณสองหมื่นนะครับ
สองหมื่นสองหมื่นกว่าเนาะ
นิดๆครับผม
ประมาณนี้ ทำไมพี่ชอบแต่งรถผมผมอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงชอบแบบเออมันต้องฝากระโปรงดำแม่งต้องมีแก้มอะไรเงี้ย
ชอบครับชอบ
เห็นเห็นเห็นจากคันอื่นหรือว่าเราคิดว่าเออเรามีรถปุ๊บแล้วเราอยากจะแต่งแนวนี้อะไรเงี้ย
ชอบ ก็เห็นมาด้วยตั้งแต่เด็กก็มีรถปั๊บก็อยากทำบ้างครับผม
อืมประมาณแล้วเครื่องไม่ได้ทำใช่ไหมพี่
เครื่องเดิมเลยครับ
ดีได้เลยพี่อย่างนั้นอะดีอันนี้อันนี้คือเป็นแนวทางได้นะใครเนี่ยอย่างพี่เก่งอะ ทำ ใครมองแม่งก็โอ้โหรถแม่งเต็มแน่เลยนะ
ครับผม
จริงๆแล้วก็คือไม่ได้ทำเครื่องเวลาไปไหนมาไหนก็ดันดันแม่งจนคันอื่นแม่งไส้แตกปั๊มแตกไปแล้วเรายังขับได้อยู่เลย
เน้นใช้งานครับผมครับผม
<laughs> เน้นใช้งาน พี่อยู่แถวไหนเนี่ยพี่
ผมอยู่รามอินทราครับทำงานรามอินทราครับ
คนอีสานใช่ไหม
ใช่เป็นคนศรีสะเกษครับ
เอ้าอยู่อำเภออะไรเนี่ย
น้ำเกลี้ยงครับ
เฮ้ยห้วยทับทันพี่รู้จักไหม
รู้ครับ
มันคืออำเภออะไรวะพี่
หาเป็น เมืองไก่ย่างเมืองไก่ย่าง
พ่อพ่อพ่อผมอยู่ตรงนู้น
เมืองไก่ย่างครับผม
เออ โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับมาคันต่อไปเลยครับสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์มครับผม
ชื่อพี่อาร์ม
อาร์มครับผม
แนะนำรถคันนี้นิดนึงอันนี้รถแท้ไหมนี่หรือรถแปลง
แท้ครับพี่แท้ครับ
อันนี้รถแท้ สองพันยี่สิบแท้ๆนะครับ
ครับผม
ก็มีฝากระโปรงลายบัน
ครับไม่มีอะไรมากพี่ตอนนี้กำลังทำอยู่
เอ้ยสองพันยี่สิบทำเยอะก็ไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> ทำเยอะเดี๋ยวพวกบอกว่า แหมทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
เครื่องก็ยังเดิมใช่ไหมพี่
ครับผมเครื่องเดิมอยู่
ฝาถ้าฝาอย่างนี้มันเท่าไหร่หมื่นห้าหมื่นหกได้ไหม
หมื่นแปดครับผม
หมื่นแปดเลยเหรอ โอ้มันใหญ่อ๋อมันใหญ่กว่าไอ้นี่
ใหญ่กว่าครับพี่
มันก็เท่ากับว่าเหมือนฝาเชฟเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันใหญ่ ประมาณนี้ออกมานานแล้วพี่กี่ปีแล้วพี่คันนี้
สามเดือน
สามฮะสามเดือน
สามเดือนสี่เดือนนี่ครับ
เหรอโอ้โหไวจริงๆเลย
<laughs>
<laughs> แล้วใส่กล่องใส่อะไรป่ะพี่หรือว่าไม่ได้ทำอย่าง
ยังยังครับกำลังจะทำอยู่
กะว่าจะทำอะไรพี่
เพิ่งใส่ท่อมาเองครับใบเดียว
กะว่าจะทำอะไรบ้างพี่
ก็เดี๋ยวจะ remap ต่ออะไรต่อไปเรื่อยๆ
remap ใส่โบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
<laughs> ประมาณนั้นครับ
ประตูสี่บานใช่ไหมที่พี่บอก
น่าจะใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยเหรอ
คิดคิดคิดไว้ สียังครับ สียัง
ฮะสีชมพู
สียังครับ สียัง
อ๋อสียังใช่ไหม
ครับผม
พี่ก็พูดให้มันตรงกับใจหน่อยดิ <laughs> โอเคประมาณนี้ขอบคุณมากครับพี่อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับ
ครับผมครับผม
คนอื่นๆต่อ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเหมือนเป็น meeting เล็กๆนะเราไปเล่นนะดู
มี burn ยางอะฉีดน็อตหน่อย
เฮ้ยเกือบลืมเลยจัดเลยดิพี่เอาไงดี
เอาเกียร์ออกมางี้จะได้จะได้เห็นภาพรวม
เขาเขาจะด่าเราปะไม่หรอกมั้ง
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าในสนามเขาห้าม burn ทั้งนู้นแต่ตรงนี้ได้
แต่ว่าก็ แต่แต่ว่าก็ถนอมเครื่องตัวเองด้วยนะผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมไม่ได้ burn นะ <laughs> burn จนเพลีย พอแล้ว อ๋อ ใครชอบคลิปนี้บ้างโอ้ยเฮียกูจะตายไหมเนี่ยใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปบ๊ายบาย